ฝากกดติดตาม กด Subscribe และขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องราวของใครนะคะ เราอ่านตามหน้าไพ่ที่เราได้มาแต่ละครั้งเนาะ แต่เรามาเริ่มที่พลังงานที่ไพ่จะให้กับเราเป็นเรื่องราวสถานการณ์ข้อความที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ6เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดิน เหมือนแบบการให้นะคะ ให้โดยที่แบบว่าให้ด้วยความเต็มใจอะนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบให้ความรู้สึกให้การ support ให้สิ่งดีๆกับคนคนนี้นะคะ โอ้โห8เหรียญนะคะ มีความเอาใจใส่ด้วยนะคะ แสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนสำคัญของเรานะคะ พลังงานไพ่บอก The Fool นะคะ ให้ในลักษณะที่ ให้ The Fool นะคะ The Fool เนาะ เป็นพลังงานที่สื่อถึงแบบ รักสนุก รักผจญภัย ชอบหาอะไรที่แบบมันท้าทาย พอเบื่อแล้วก็ไป พอเบื่อแล้วก็ไป ถ้ามองถึงลักษณะบุคลิกคนคือเป็นในลักษณะแบบเจ้าชู้อะชอบสำราญ เป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายอยู่นะ เพราะว่าชอบอะไรใหม่ๆ สรรหาอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะคะ เพียงแต่ว่าความที่แบบเขาชอบผจญภัยหาอะไรใหม่ๆ มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบ คือ เรา เหมือนเขาไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เราอ่ะ เขาไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะแบบให้เขาด้วยความรู้สึกที่แบบดี แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่แบบบริสุทธิ์กับเขานะคะ ให้ความรู้สึกในลักษณะที่แบบเอาใจใส่เขา มันก็เป็นในสภาวะหนึ่งที่เขาก็รู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แบบ ในสไตล์ของเขาคือเขาก็ไปเรื่อยๆ เขาก็รู้สึกดีกับคุณเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังแบบไม่ได้หยุดอยู่ที่เราอ่ะไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณนะคะ The Strength พลังงานชาวราศีสิงห์ แต่มองว่าบางทีอ่ะตัวคุณเองอาจจะมั่นใจว่าสามารถเอาเขาอยู่ก็เป็นได้นะคะ มาดูว่าเอาอยู่ไหมนะคะ เนี่ยเหมือนพยายามที่จะคุมเขาแหละนะคะ The Strength เอาอยู่ไหมนะคะ ให้ความรักกับเขาด้วยนะคะ ให้ความรักกับคนคนนี้ด้วย คุณมองว่า คุณให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ กับคนคนนี้ที่มองดูแล้วน่าจะเจ้าชู้ ไม่ยอมหยุด อยู่ที่คุณแค่เพียงคนเดียวแน่ คุณอาจจะให้แบบคือคุณรักเขาไปแล้วอะนะคะ บางทีคุณรู้ด้วยนะ ว่าเขาไม่ได้มีแค่คุณนะคะ เขายังมีคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันก็คือเหมือนแบบ คุณก็ให้ความสุขเขาอะคุณมองว่าสิ่งที่คุณให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกรัก ความสุข ทางกาย ทางใจ คุณให้เขาทั้งที่รู้ว่าเขาก็มีคนอื่นแหละ เพราะฉะนั้นมันสื่อถึงแบบคุณรู้ว่าเขาเป็นคนในลักษณะไหน แต่คุณมองว่าฉันเอาเขาอยู่ เหมือนรับเหมือนยอมรับตรงนี้ว่าเฮ้ย คนคนนี้ฉันต้องเอาอยู่สิ เพราะฉันให้ทั้งแบบ ให้การ support ต่างๆ ดูแลเอาใจใส่ ความรัก ความสุข ถึงแม้ว่าเขาจะคุยหลายคน มันก็อาจจะมีสักวันที่เขาจะตัดสินใจให้คุณเป็นตัวจริงอะไรประมาณนั้น หรือเปล่านะคะ ตามที่พี่ไพ่ให้ข้อความมานะคะ แต่บางทีมันก็เหมือนแบบคุณก็มีห้วงเวลาหนึ่งนะที่แบบเหมือนกลับมาคิดแหละว่าเฮ้ย มันจะมีโอกาสไหมอ่ะนะคะ The Hermit นะคะ The Hermit มันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่แบบว่าก็รอมานานนะ แต่มันก็ยังไม่มีวี่แววคุณเริ่มที่จะเอะใจละนะคะ บางทีตรงนี้อาจจะสื่อถึงในอดีตก็ได้คุณอาจจะตกหลุมรักคนเจ้าชู้ พยายามที่คิดว่าเฮ้ยฉันต้องเอาเขาอยู่สิฉันให้ทั้งความรักความเอาใจใส่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมองว่าเหมือนหวังอะว่าสิ่งที่คุณให้ไปอะสักวันหนึ่งเขาต้องหยุดอยู่ที่คุณ แต่มันเหมือนกับนานนะคะ จนคุณเริ่มไม่มีความสุขแล้วอะนะคะณตอนเนี้ย เนาะมันเหมือนแบบถ้าไม่ไหวคนคนนี้นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นในสภาวะที่แบบว่า น่าจะเอาไม่อยู่แล้วอะเนาะ เนี่ยคุณพยายามที่จะปรับจะคิดแหละนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ทำให้ไปอ่ะคือคุณได้รับความสุขอะไรบ้าง หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงสภาวะที่กำลังฮีลตัวเองอยู่ก็เป็นได้นะคะ The Temperance นะคะ พลังงานของชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นไพ่ตัวนี้พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาบางทีอาจจะบอกกับเราว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์ ให้ความใส่ใจ ให้ความ take care แม้กระทั่งความรัก ความสุขต่างๆ กับเขาคนนี้ที่เป็นคนเจ้าชู้ ซึ่งแรกๆเราอาจจะมองว่าเอาเขาอยู่ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะคุยหลายคนเราก็หวังแหละว่าเขาต้องหยุดที่เรา แต่เหมือนเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานนะคะ มันถึงทำให้เรารู้ว่าเราไม่มีความสุขเราทุกข์มานานละ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาเนี้ยที่เรารู้ว่าเราต้องกลับมารักษาตัวเราเองละ รักษาความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ ตอนเนี้ยเราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่แบบเรามองว่าคนคนนี้คนที่เรารักอะเขาจะหยุดอยู่ที่เราละ เพราะเขาไปเรื่อยอะเหมือนเขาหาอะไรใหม่ๆ ให้กับชีวิตเขาไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะคะ มาดูในฝั่งของเขาสิ สองเหรียญนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ คือเขาก็แบบเหมือนแบบสลับหมุนเวียน คือเขายังเป็นในวัฏจักรเนี่ย คือยังหมุน อันนี้ก็คือเหมือนเป็นในลักษณะที่แบบ เป็นบุคลิกหรือว่าลักษณะนิสัยของเขาไปแล้วอะ เขาก็ยังหาความสุขไปเรื่อยๆ หาสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะแบบเป็นอะไรที่แบบมันน่าตื่นเต้น น่าผจญภัยให้กับชีวิตเขา เพราะเขาเป็น The Fool นะคะ The Moon นะคะ ถ้าถามถึงว่าคนคนนี้นะคะ การที่เขาแบบไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับมันยังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับเขาด้วยแหละ เนาะถ้าดูแล้วอะในความรู้สึกของคนคนนี้นะคะเนี่ย คือเขายังแบบคือเขาให้มิตรภาพกับทุกคนนะ แต่เขาไม่ได้จริงจังกับใครสักคนหนึ่งเขายังไม่ได้หยุดกับใครสักคนเลย ถ้าดูแล้วอะคนคนนี้นะคะคนคนนี้ เขาหรือเธอที่แบบคุณแอบอาจจะมีใจพยายามที่จะเอาชนะใจเขาพยายามที่จะเอาเขา ให้อยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าหยุดกับคุณ หรือว่าเลือกคุณประมาณเนี้ยแต่ใดๆแล้วอ่ะเขาคนนี้คือแบบเขาก็ยังทำในลักษณะเดิมเขาเป็นมิตรกับคนทุกคน แต่ว่าไม่ได้จริงใจหรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กับใครนะคะ ราชินีถือถ้วย ความรู้สึกที่เต็มถ้วยเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีอ่ะที่แบบมันมีเต็มที่แหละแต่เขาก็พร้อมที่แบบจะให้กับทุกคนนะคะ ความมุ่งมั่นมันเหมือนกับไปในลักษณะที่เขาต้องการที่จะไปไม่ได้หยุดเพราะฉะนั้นลักษณะพลังงานของคนคนนี้นะคะเขาหรือเธอเนี่ยเหมือนเขาอาจจะเป็นนักผจญภัยนักล่าก็เป็นได้นะคือเป็นมิตรกับทุกคนแต่ไม่ชัดเจนกับใครนะความรู้สึกของเขาที่มีเขาก็ให้กับทุกคนแหละแต่ในลักษณะคือไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆนะคะเหมือนหาอะไรก็ให้กับชีวิตเขาอะนะคะเนี่ยนะคะแต่ในขณะเดียวกันกับคุณอะเขาก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งจากคุณไปนะคะ เหมือนเขาก็จะนึกถึงคุณนะเวลาที่เขาทุกข์ใจหรือเขามีเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเหมือนเขาเห็นคุณเป็นที่พักด้วยนะที่พักใจเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่บางทีมันคุณอาจจะมีแบบเหมือนได้สัมผัสหรือเปล่าว่า เวลาที่เขามีเรื่องทุกข์ใจอะไรต่างๆเขานึกถึงคุณ เขากลับมาเล่ามาบอกเหมือนแบบมาพูดคุยกับคุณทุกเรื่องจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเลือกเราหรือเปล่านะคะเขาเลือกเราเป็นคนที่เขา จะคบในอนาคตไหมเขาหยุดที่เราหรือเปล่าซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะคะเขาเป็นมิตรกับทุกคนแต่เขาไม่จริงจังกับใครเนาะนี่คือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเขาจะไปเรื่อยๆความรู้สึกที่เขามีเขาให้กับทุกคนนะคะแต่ในขณะเดียวกันด้วยแบบตัวคุณเองคือเนี่ยอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่แบบใส่ใจเขาอะ ให้ความรู้สึกกับเขาให้แบบให้มากทั้งให้ความรักให้ความสุขอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเดินจากไกลเดินทางไปไหนพอเวลาทุกข์ใจมากเท่าไหร่เขาจะนึกถึงคุณนะคะเหมือนคุณเป็นที่พักใจให้เขาเหมือนคุณเป็นที่พักใจพักกายกลับมาแล้วเหมือนแบบได้ฮีลได้รับความสุขได้รับการดูแลอะไรประมาณนั้นเนาะหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ สองไม้เท้าคือเขาพอเขาหายเขาก็พร้อมที่จะไปเป็นในสภาวะนั้นอันนี้คือพลังงานที่ไพ่ให้มานะคะ ทีนี้ เรามาดูต่อนะคะว่า พี่ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับเราดีกว่าเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะในความรู้สึกที่แบบเรามองว่าเอ้ยเราทำเต็มที่แล้วนะ แล้วสุดท้าย ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับเราในสถานการณ์นี้นะคะ The Empress นะคะไพ่บอกว่ามันเหมือนกับเราเป็นที่พักพิงใจให้กับเขาหรือเปล่านะคะ เหมือนบอกว่า ในลักษณะที่แบบเขามองว่าถ้ามองดูอะ มองว่าบางทีมันเหมือนกับ ในสภาวะที่เราเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนเป็นผู้ให้นะคะ ด้วยลักษณะเนี้ย เวลาที่เขาทุกข์ใจ เขาก็นึกถึงเราแต่พอเวลาที่เขามีความสุขเขาก็หายไปเขาก็ไปผจญภัยสิ่งต่างๆให้ชีวิตเขามีสีสันเนาะมันเหมือนกับเราเป็นที่พักใจอะพักใจพักกายหายแล้วก็ ไปจากเราพอเหนื่อยพอล้าพอทุกข์มีปัญหาก็กลับมาหาเราอะไรประมาณนี้นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะบอกกับเรานะคะเนี่ยนะคะคือเราเหมือนกับ เติมพลังความสุขให้กับเขาพอเขาดีขึ้นกระปรี้กระเป๋ามีพลังงานมี energy จากเราเขาก็เอาพลังงานความรู้สึกไปแจก กับทุกคนสร้างมิตรภาพกับทุกคนไปหาความสุขเดินทางหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเขาเองโดยที่แบบเขาก็จะไม่นึกถึงเราในช่วงเวลานั้นแต่ช่วงเวลาที่เขานึกถึงเราก็คือ ทุกเมื่อไหร่เหนื่อยเมื่อไหร่ท้อเมื่อไหร่กลับมาฮีลใจมาพักใจพักกายกับเรา พอเสร็จเขาก็ไปประมาณนั้นอันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นที่รู้สึกต่อคุณนะคะนี่คืออ่านตามพลังงานหน้าไพ่เนาะมาดูต่อมา แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะเนี่ยอย่างที่บอกแหละเนาะคุณให้ความรู้สึก ที่แบบมันให้พลังงาน energy ให้กับเขาไปละ เขามีความสุขเขาได้รับความสุขนะคะ พอเขาฮีลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันเหมือนกับเขากลับมาเพื่อที่จะให้เราฮีลนะคะฮีลใจเป็นในลักษณะนั้นนะคะเพราะใดๆแล้วอ่ะมันเป็นในสภาวะที่คนคนนี้เขารักตัวเองนะคะเขาไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบ รักเราหรือว่ารักคุณเลยอะนะคะอันนี้คือในสิ่งที่แบบไพ่สื่อกับเราว่าเขาคนนี้เป็นประมาณนี้นะเขามองว่าเราเป็นที่พึ่ง ในเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะไม่ว่าจะทุกข์กายทุกข์ใจ หรือเจอเรื่องอะไรมาพอกลับมาหาเราคือเหมือนแบบเราดูแล take care นะคะให้ความสุขทางใจทางกายกับเขาอะเพราะว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่สิ่งที่เราได้รับก็คือแบบการหมางเมินการที่แบบ เขาไม่ได้แบบแคร์ความรู้สึกเราอะเราก็ทุกข์ใจอะมันกลายเป็นว่าเราต้องมาปรับมาฮีลความรู้สึกของเราเองนะคะซึ่งไพ่บอกว่าเนี่ย คุณให้ความรู้สึกเขาไปเขามีความสุขนะฮีลเสร็จปุ๊บเขาก็ไป คืออาการแบบนี้มันสื่อถึงว่าเขารักตัวเขาเองมากเขาไม่ได้มีความรู้สึกหรือว่าแคร์ความรู้สึกของคุณเลย ประมาณนั้นนะคะไพ่จะบอกอะไรต่อเนาะ ดูต่อสิ เด็กถือเหรียญเหมือนกับให้เราเริ่มมาเห็นคุณค่าของตัวเองอะ มาเห็นคุณค่ามาเอา ความต้องการของ ตัวเราจริงๆว่าเราต้องการอะไรนะคะถามคำตอบนะคะเนี่ย The Justice นะคะ ให้ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกว่า ได้ เป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับให้มันเท่าเทียมกันไม่ใช่ในลักษณะที่แบบว่าให้เขาไปหมดแต่สุดท้ายเขาไม่เห็นค่าเขากลับมาเมื่อเขาแบบตกทุกข์ได้ยากลำบากกลับมาหาเราอะไรประมาณนี้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะตัดสินใจเลือกความสุขของตัวเองเถอะนะคะอันนี้คือในสิ่งที่ไพ่บอกเนาะอย่าลังเลในการตัดสินใจเลยนะคะเพราะมันเป็นความสุขของคุณน่ะเนี่ย นะคะ ก็คือแบบให้เลือกความสุขแหละนะคะเหมือนออกไปหาความสุขให้กับตัวเราเองนะคะเนี่ยออกไปผจญเหมือนแบบไปเจอสิ่งใหม่ๆอ่ะนะคะไม่ได้แบบว่ามีจริงๆแล้วคือในความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีแค่เขาบางทีคุณอาจจะไปเจอคนใหม่บนโลกใบนี้ก็เป็นได้อาจจะเป็นอีกคนนึงที่แบบโคจรมาเจอเพื่อที่เป็นโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเองดีกว่าการที่แบบเรามายอม ทุ่มเวลา ทุ่มความรู้สึกการดูแลเอาใจใส่ถึงแม้ว่าจะรักเขามากแต่เขาไม่ได้แบบ เห็นคุณค่าของเราอ่ะเขาเห็นเฉพาะเวลาที่เขาทุกข์ใจแล้วเขากลับมามันเหมือนกับในลักษณะที่เราเป็น7-Eleven หรือเปล่าที่แบบว่าเปิดรับเขาตลอด24ชั่วโมงอ่ะพอได้อะไรที่แบบตามต้องการแล้วเขาก็ไปอะไรประมาณนั้น พออยากจะได้อะไรแบบ ความทุกข์ใจความหิวใจพอมีเรื่องเหล่านี้มาเขาก็มาหาเรามันเหมือนกับเราเป็น 7-Eleven ให้เขาหรือเปล่านะคะเป็นในสภาวะที่แบบมาหาได้ทุกเวลา แต่ไม่เคยคิดที่จะพักหรือว่าอยู่กับเราเลยประมาณนั้นนะคะเราเป็นคนคนนี้หรือเปล่าไพ่ถึงบอกว่าให้เอาความสุขของตัวเองนะตัดสินใจ ให้มันแบบว่าให้เราอะเพื่อที่เราจะได้เจอความรู้สึกที่มัน เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเท่าเทียมกันให้เลือกความสุขของตัวเองอย่าลังเลในการตัดสินใจที่จะออกจากตรงเนี้ยนะคะไปเจออะไรใหม่ๆนะคะเนี่ย บางทีคุณอาจจะเจอคนที่แบบมันใช่สำหรับคุณจริงๆก็เป็นได้นะคะเพราะว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ หลายครั้งแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเจอคนที่ใช่นะคะคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะแบบ ปรับสมดุลเป็นแมทกับเราอ่ะไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นฝ่ายเลือกเขาว่าเรารักเขาเราทำให้กับเขา เพราะว่าเราหวังว่าเขาจะเห็นความดีในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราทุ่มเทให้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่หรือความรักแต่คนคนนี้นะคะถึงแม้ว่า เขา จะ เป็นในลักษณะที่แบบว่าไม่ได้บอกกับเราเลยว่าเหมือนเรารู้แหละว่าเขาเจ้าชู้ แต่คนคนนี้ เขาก็ไม่เคยเหมือนแบบแคร์เราอ่ะเขาก็ทำตามความต้องการความสุข ของตัวเขาเองแต่คนที่ทุกข์กลับเป็นเราที่แบบรอให้เขาหยุดที่เราแต่เขาไม่หยุดนะคะตัวนี้มันอาจจะถึงเวลาที่แบบว่าเรามาถามความรู้สึกของเราจริงๆว่ามันไม่มีความสุข ที่เราทำแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลือกนะคะที่แบบหาคนที่แบบเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่แบบมันเสมอแมทกันอะเป็นคู่รักคู่ชีวิตให้กับคุณนะคะเราก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจเลือกความสุขของเราเองเนาะ วันนี้คำทำนายก็จะประมาณนี้นะคะโดยรวมเหมือนพลังงานไพ่บอกกับเราว่าถ้าเรา มองว่าเรารักใครคนใดคนหนึ่งมากนะคะเรายอมทุ่มให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ความสุขทางกายทางใจหรือแม้แต่ความรักที่มีให้กับเขาซึ่งเขาอ่ะเป็นคนในลักษณะที่แบบเจ้าชู้แหละตรงนี้มองว่าเราน่าจะรู้นะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราเอาอยู่แต่จริงๆแล้วเราเขาไม่อยู่เพราะในลักษณะเนี้ยคือคนเหล่านี้คือแบบเขาเป็นในลักษณะที่เขาก็หาคนที่จะเอาเขาอยู่หรือว่าหาคนที่จะให้ความสุขของเขากับเขาจริงๆแหละแต่บางทีอ่ะเราอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นของเขาเขาก็เลยหาไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันพอเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยากเขาก็จะนึกถึงเราเพราะมันเหมือนกับบางทีอาจจะสื่อว่าเราเป็นแม่ก็เป็นได้นะคะที่แบบกลับมาฮีลกลับมาพักใจพักกายพอได้พลังงานได้ความสุขก็ไปต่อแจกจ่ายความรู้สึกมิตรภาพให้กับคนอื่นเขาก็ตามหาอีกคนคนที่แบบเขามองว่าน่าจะเป็นโซเมทหรือเป็นคู่ชีวิตของเขาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นของเขาก็เป็นได้นะคะ คือเหมือนแบบในลักษณะที่เขาอาจจะมองเราว่าเป็น7-Eleven หรือเปล่าเราเต็มใจที่จะเป็น 7-Eleven ให้กับเขาหรือเปล่าตลอดชีวิตของเราเรามีความสุขใช่ไหมเราต้องถามตัวเองถ้าเราได้คำตอบที่ชัดเจนว่ามันไม่ใช่เราก็ต้องกล้าที่จะแบบออกจากตรงเนี้ยนะคะเพื่อที่จะหา สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเนาะเพราะว่าคือบนโลกใบนี้มันก็ยังมีแบบผู้คนมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอะนะคะสุดท้ายแล้วคนที่ใช่กับเราจริงๆแหละ ก็จะหมุนเวียนมาเจอกับเราเองนะคะอันนี้ก็คือสำหรับพลังงานที่พี่ไพ่ให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะโชคดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ